สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงชนิดของระบบไฟฟ้าที่มีอยู่ ในตลาดของเรานะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีกี่ชนิดนะครับที่สำคัญที่สุดเราใช้ไฟในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นไฟในบ้านมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เรามาดูว่าไฟฟ้า ชนิดแรกเลยไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเรามาดูในส่วนนี้เห็นไหมครับผมมี แม่เหล็กอยู่แล้วก็มีขดลวด เพราะฉะนั้นเราเรียนมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เรียนมัธยมพอ เราเอาขดลวดไปตัดกับสนามแม่เหล็ก ก็จะเกิดไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีนะครับไม่มีสนามแม่เหล็กเมื่อไหร่เราปั่นยังไงไฟฟ้าก็ไม่เกิดอันนี้ก็คือส่วนที่ เราเรียนตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับ ไฟฟ้าตัวนี้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเรามาดูว่ามัน ตัวขับเนี่ยมันขับด้วยอะไรได้บ้างตอนนี้ผมขับด้วยมือเห็นไหมครับ ตามผมมาครับ เรามาดูเลยครับตัวไฟฟ้ากระแสสลับที่เราเรียน มาตั้งแต่มัธยมแล้ว ก็จะเอามีสนามแม่เหล็กนะครับเรามีขดลวดหมุนตัดกับสนามแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นขดลวดตัวนี้เนี่ยมันก็จะตัดกับสนามเหล็กด้วยองศาต่างกัน อันแรกก็คือองศาที่ศูนย์มันจะขนานกับสนามแม่เหล็กนะครับมันก็จะไม่เกิดแรงดันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นที่90องศาตัดเต็มที่ก็จะได้แม็กซิมัมที่นี่ พอมาเป็น180ก็ลงมาที่ศูนย์คือขนานอีกครั้งหนึ่ง แล้วมาทาง อีกทิศทางหนึ่งก็จะได้ cycle อีก cycle หนึ่งหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็น1 cycle ของไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมา อันนี้แหละครับคือสิ่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเราเนี่ย ส่งมาให้เราเนาะ อันนี้แค่2 pole เห็นไหมครับ2 pole 2 pole เราจะได้360องศาทางไฟฟ้า แต่ถ้าเรามี4 pole เมื่อไหร่ใส่ตัวนี้ขึ้นไปใส่ตัวนี้ขึ้นไปเราจะเห็นว่ามันจะได้รูป cycle 2 cycle เพราะฉะนั้น2 cycle นั้นหมายถึงว่าเราได้720องศาทางไฟฟ้า เพราะฉะนั้นองศาทางไฟฟ้าจะไม่เหมือนองศาทั่วๆไป องศาทางไฟฟ้าเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวน pole ของ ขั้วแม่เหล็กเนาะเพราะฉะนั้นเรามี4 pole เราก็ได้ 20 องศาทางไฟฟ้าก็คือพูดง่ายๆว่าจำนวนโพลคูณด้วย 180 นั่นเองนะครับ2โพลคูณ 180 ก็ได้ 360 แต่ถ้ามี 4 โพลเมื่อไหร่เราก็จะได้ 720 นี่คือเวลาเขาพูดถึงองศาทางไฟฟ้า เหมือนกับที่เราพันมอเตอร์ เขาบอกว่าขดลวดสตาร์ทกับขดลวด run ห่าง 90 องศาทางไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันมี 4 โพลเมื่อไหร่เนี่ยองศาทางไฟฟ้าก็ขึ้นอยู่กับสล็อตที่เราจะวาง องศาทางไฟฟ้าจะแตกต่างกับองศาทั่วๆไป อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง เรามาดูว่ามันขับด้วยบ้างนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมใช้มือขับ แต่จริงๆการไฟฟ้าไม่ได้ใช้มือขับนะครับ เขาใช้อะไรบ้าง พลังงานความร้อนเห็นไหมครับ มี เอา ทำให้เกิดความร้อนแล้วก็มีไอน้ำมาปั่นตัวขดลวด ไบโอแมสนะครับก็คือพวกไม้ต่างๆ หรือพวกกิ่งไม้ต่างๆ ก็เราเรียกว่าพลังงาน จากชีวมวลเนาะ ไบโอแก๊สเอาหมักต่างๆเนาะหมักแล้วก็จะได้เกิดแก๊สแก๊สก็ไปปั่น เป็นตัวเชื้อเพลิงของตัวขับ เอาเครื่องยนต์มาขับก็ได้นะครับ เหมือน generator ในโรงพยาบาลที่มีเครื่องยนต์เป็นตัวขับ ขับก็จะเป็นเกิดไฟฟ้าขึ้นมา เอามอเตอร์ขับก็ได้ ที่แน่นอนตัวนี้ตัวหลักเลยก็คือใช้พลังงานน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าส่วน ฝ่ายผลิตเนี่ยก็จะเอาเขื่อนพลังงานน้ำมาใช้ หรือกังหันลมถ้าเราไปแถวแถวตรงลำตะคองเราจะเห็นเลยว่าเรามีกังหันลมเยอะแยะนะครับ แล้วก็พลังงานนิวเคลียร์พวกนี้ก็จะใช้ในเรื่องหรือในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของโซล่าแต่โซล่าเป็น DC เราก็ต้องมีอินเวอร์เตอร์มาเป็นตัวควบคุม นี่คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไฟฟ้าให้เราเนาะ แต่แน่นอนเรามาดูส่วนที่สองเนาะ อันนี้ถ้าเป็น เรื่องของโซลาร์เซลล์ก็จะ ผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วก็ได้ AC เข้ามา อันนี้ก็คือส่วนที่เราใช้ในเรื่องของ renewable energy ระบบส่งไฟฟ้าบ้าง เห็นไหมครับว่าทำไมตัวที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเราเนี่ย นะครับ เขาส่งมาเนี่ยเริ่มต้นจาก generator เลยตัวที่สร้างแรงดันไฟฟ้าที่เราใช้น้ำขับใช้อะไรขับก็แล้วแต่เนาะส่งมาแล้วเนี่ยมันจะได้แรงดันค่าหนึ่ง แรงดันนี้ก็ต้องผ่านหม้อแปลงเนาะ หม้อแปลงตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงที่อะไรครับทำให้แรงดันสูงขึ้น แล้วส่งเห็นไหมครับเราเห็นสายส่งทั่วๆไปของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเห็นไหมครับ จะส่งด้วยแรงดัน 500 kV นี่เป็นหน่วยของแรงดันนะ 230 ก็มี 115 ก็มีขึ้นอยู่กับระบบของบริษัทที่เข้ามา รับติดตั้งอย่างเช่นทางเลยของลาวเนี่ยเขาจะเอา 500 kV นะครับทำไมเขาส่งแรงดันสูงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่า เราส่งแรงดันสูงเพื่ออะไรเนาะ เรามันจะเดี๋ยวเรามาคุยกับเรื่องสูตรทางไฟฟ้าของเราเราจะรู้เลยว่าเหตุผลที่เขาส่งแรงดันสูงๆ เพื่อลดขนาดเนาะขนาดสายไฟให้เล็กลง นะครับพอขนาดสายไฟเล็กลงก็เบาขึ้นเพราะฉะนั้นระบบส่งก็ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับพอส่งมาปั๊บเนี่ยมาส่งที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็คือส่วนที่เราจะเสียเงินให้กับ การไฟฟ้านั่นเองนะเราไม่ได้เสียเงินให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะเราไม่ได้เสียที่นี่แต่เราเสียที่นี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีเกือบทุกจังหวัดเลยทุกอำเภอ นะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมี substation ที่ลดแรงดันจาก 230 kV ให้เหลือ 400/230 โวลต์ ตัวนี้เรามาใช้ในบ้าน วิไลเราก็มีเนาะ มีไฟ3เฟส แล้วก็ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม นะครับเดี๋ยวผมจะเหตุผลว่า มาตรฐานที่คือมาตรฐานของทั่วโลกเลยที่จะต้องใช้ไฟ3เฟส 400 โวลต์กับ 230 เรามาดูไฟฟ้าอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อที่แล้วไฟฟ้ากระแสสลับถ้าเราเอา scope วัดเราจะเห็นเป็นรูป sine wave เลย แต่ถ้าไฟฟ้า DC ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยมาจากไหนบ้างเนาะ ที่เราเห็นชัดที่เราใช้กันทั่วไปก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองเนาะถ่านไฟฉายก็มีหลายแบบที่ชาร์จได้แล้วก็ชาร์จไม่ได้ด้วย นะ ใช้แล้วหมดไปก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเราเอา scope วัดก็จะออกเป็นไฟ DC เลยโดยตรง ส่วนที่สองก็คือแบตเตอรี่ มีขายทั่วๆไปเลย เนาะแบตเตอรี่เดี๋ยวนี้มีหลายแบบมากมีทั้งแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนาะที่ใช้ในรถยนต์ 12 โวลต์นะเดี๋ยวเราจะบอกว่า ampere hour มันมีความหมายอย่างไรเนาะ แล้วก็ แบตเตอรี่ที่เราใช้มีทั้งแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมที่เขาผลิตกัน เพราะแบตเตอรี่ตะกั่วกรดอายุการใช้งานประมาณเท่าไหร่รู้ไหมลูก ประมาณปีกว่าก็เสื่อมแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นพอเสื่อมปั๊บเราก็ต้องซื้อใหม่ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยอายุการใช้งานมันได้ถึง 6-8 ปีขึ้นอยู่กับยี่ห้อ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานนานกว่าเพราะฉะนั้นในระบบรถไฟฟ้าทั้งหลาย โดยส่วนใหญ่จะใช้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียม มีทั้งลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตก็ขึ้นอยู่กับชนิดที่มาทำเนาะ แล้วในอนาคตเราจะเห็นเลยแบตเตอรี่ที่ทำจากเกลือเนาะ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ทดสอบอยู่ตอนนี้ แต่จริงๆแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้แต่ที่ผมไปเซี่ยงไฮ้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่ทำจากเกลือเนี่ย จีนผลิตได้แล้วแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย นะครับราคาถูกมาก ต่อไปเราจะเจอรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ที่ทำจากเกลือแน่นอน ใน 6-7 ปีข้างหน้า ทำไมจีนยังไม่เอาแบตเตอรี่จากเกลือ ออกสู่ตลาดไหมลูกเพราะอะไร เพราะว่าเขาสร้างโรงงานที่ผลิตลิเธียม แบตเตอรี่ลิเธียมเต็มไปหมดเลย ถ้ารีบออกมาเป็นไง ราคา ตกลง บริษัทก็เป็นไง เจ๊ง <laughs> นี่เป็นหลักของการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นส่วนเหล่านี้แหละคือส่วนที่ จีนต้องชะลอ 7-8 ปีเนี่ยต่อไปมาละเห็นไหมว่า คุณจะเห็นไหมว่ารถไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อตอนนี้ลดราคาเป็นไง ถูกมาก <laughs> ลงเป็นแสนสองแสนเพราะว่าอะไรครับเพราะแบตเตอรี่ลิเธียมเอง นะครับราคาถูกลง พอแบตเตอรี่ถูกลงราคารถก็ถูกลงเพราะรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ ขึ้นอยู่กับตัวแบตเตอรี่นี่แหละ เข้าใจไหมลูก บ้านเรามีเกลือ หลายล้านล้านตันเนาะ ในอีสานคุณในสกลนครหลายที่เลยที่มีนาเกลืออยู่เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าเราผลิต แบตเตอรี่จากเกลือได้เราก็จะค่อนข้างเป็นเจ้าโลกในเรื่องของการทำแบตเตอรี่ที่เราเนาะแต่จริงๆจีนวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่สองส่วนที่สามเห็นไหมครับเราเจอ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็เป็นแผ่นซิลิคอนเล็กๆเห็นไหมครับแล้วก็ จาก 0.5 โวลต์มาต่ออนุกรมกันจน มาตรฐานก็คือ 12 โวลต์เนาะ DC นะ DC นะ แล้วก็มาตรฐานอีกอันหนึ่งก็คือ 24 โวลต์ DC บางที no load ก็จะได้ 36 โวลต์ DC ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละยี่ห้อแล้วก็แต่ละแผง แต่ก่อน เรามีโซลาร์ฟาร์มเนาะโซลาร์ฟาร์มเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสัก 5-6 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้ว เมกหนึ่ง1เมกะวัตต์คือ power ของเดี๋ยวผมจะพูดว่าความหมายของ power คืออะไร ต้องใช้ 10 ไร่แล้วราคาประมาณสัก 60 ล้าน เดี๋ยวนี้เมกหนึ่งเหลือ 25 ล้านเอง บางยี่ห้อทำได้ถึง 20 ล้าน เพราะฉะนั้นมันลดลงกี่เท่า 3 เท่าเลย เพราะฉะนั้น ยิ่งคนใช้เยอะ ก็จะอะไร ก็จะทำให้ราคาถูกลง คนผลิตมาก การแข่งขันในตลาดก็จะมีมาก เดี๋ยวนี้ต้นทุนการผลิตของโซลาร์ถูกมาก จีนเข้ามาแม้แต่กระทั่งในเยอรมันเองก็ใช้โซลาร์เซลล์ของจีน นะครับ อันสุดท้ายที่เราในช่างอิเล็กทรอนิกส์ใช้ก็คืออะไร power supply ใช่ไหมเราเสียบ 220 ก็จริง แต่ออกมาเท่าไหร่ 5 โวลต์ก็ได้ 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้เป็น DC power supply นั่นเอง ก็ทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราเรียนเนี่ย นะครับ มันจะทำให้มันมีทั้ง switching power supply ลัดวงจรแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับ มันตัดด้วยตัวมันเอง เดี๋ยวนี้มีขายตามท้องตลาดเต็มไปหมด ไม่ว่าร้านอมรหรือร้านอะไรก็แล้วแต่เนาะเยอะแยะที่มีในส่วนของ power supply นี่คือไฟ DC ซึ่งไฟ DC เราก็เดี๋ยวจะบอกว่ามันไปใช้ตรงไหนบ้างเนาะ นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ที่ผมให้จะเป็นส่วนหนึ่งของ ช่างไฟฟ้าและช่างอิเล็กทรอนิกส์เอาไปวิเคราะห์ อาการต่างๆของระบบนะครับ วิทยาลัยเรายังมีโครงการที่ช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับ แล้วก็เปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ด้วย นะครับ ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเด็กม.3 หรือเด็กม.4 ม.5 ที่เรียนแล้วปวดหัวก็ย้ายมาเรียนที่วิทยาลัยของเราได้ เราปวช เราไม่เก็บค่าเทอมเนาะส่วนปวส เก็บค่าเทอม แต่เรามี โรงงานรองรับนะครับ เราโคกับโรงงานหลายโรงงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราเปิดช่างไฟฟ้าเทคนิคช่างยนต์ การโรงแรม การขายการตลาดบัญชี แล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อที่อาจารย์รัตนาฝ่ายแนะแนวของเรา ขอบคุณครับ